และอีกหนึ่งร้านอาหารแนวบ้านสวน ที่ทุกคนมาบ้านโป่งไม่ควรพลาดกับร้านนี้เลย อ้าวกิจทำไมพาพี่มารางรถไฟเนี่ย
นี่แหละครับ ร้านอาหารทางรถไฟคาเฟ่ละเจ้าของร้านชื่อบุญทิ้ง
เจ้าของร้านชื่ออะไรนะ บุญทิ้งกับอะไรนะ
แม่กาลเกตเป็น
บุญทิ้งนี่คือผู้ชายคาราเกะคือผู้หญิง
ใช่
อ้าว
จบเลย
นี่นะครับเราก็มาก็เจอป้ายก่อนเลยนะครับวินเทจมากๆนะครับ
พาเข้ามาดูด้านใน อันนี้เป็นโซนห้องแอร์ อันนี้เป็นโซนห้องจัดเลี้ยงอยู่ด้านนี้ครับ มีสามารถต้อนรับได้
อ๋อมีมีห้องจัดเลี้ยงด้วยเหรอ
มีห้องจัดเลี้ยงสามารถต้อนรับแขกที่จะมาเป็นหมู่คณะ เป็น outdoor
นั่งในสวนเลยเหรอ
ได้ครับใช่ครับ
ตรงนี้นั่ง ตรงนี้นอน
ได้ครับ
เออนี่ก็ดูนี่นะมีเบาะนี่ไงมีเบาะสามเหลี่ยมด้วยหยอกหยอก
<laughs> ราคาหลักร้อยวิวหลักล้าน
ต้นไม้แพงๆนั่นเลยนะที่เนาะ
ใช่ บรรยากาศร่มรื่นร่มรื่น
บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับเพื่อนๆอยากจะมาก็มาได้เลยที่นี่ทางรถไฟคาเฟ่พาเดินดูแล้วเดี๋ยวก็ไปหาอะไรทานกันดีกว่า
ครับ ครับ
ว่าเมนูจะมีอะไรเด็ดๆให้เราทานบ้างเนาะหิวแล้วแหละ
น่า ไป
ครับตอนนี้เราก็อยู่กับแม่กาลเกตนะครับซึ่งเป็นเจ้าของร้านนะครับเห็นป้ายอย่างนี้เป็นป้ายเหมือนรถไฟนะครับแต่พอเข้ามาแล้วไม่ใช่รถไฟนะเป็นสวนสวยงามมากนะครับอาหารที่นี่คุณกาลเกตมีอะไรแนะนำพิเศษไหมครับ
อาหารเรามีหลากหลายเมนูนะคะ ถ้าชอบสไตล์ป่าๆก็เป็นแกงป่าผัดเผ็ดไปเลยค่ะ ถ้าชอบสไตล์นุ่มนวลก็มีทอดมัน ทอดมันของเราเป็นทอดมันทะเลบกนะคะไม่ไม่มีเนื้อปลานะคะ
ครับ
ที่ลูกค้านิยมก็จะมียำแซลมอนกุ้งสดค่ะ แล้วก็มีเมนูสเต็กของเรานี่อร่อยมากค่ะ สปาเกตตี้สปาขี้เมาเชฟเรามาจากภูเก็ตค่ะ เชฟฝีมือดีมากค่ะ แล้วของเราก็มีเมนูน้ำนะคะ ของเราทำฟาร์มนมเองด้วยนะคะ ถ้าเมนูน้ำขอ้งเราเนี่ย
โอ
ถ้าเป็นสมูทตี้เกี่ยวกับนม นมของเราสดทุกวันนะคะ เราทำฟาร์มโคนม
เมื่อสักครู่ผมเดินผ่านมาเห็นมีคล้ายๆเมลอนใช่ไหม
อ๋อ โรงเรือนเมลอนค่ะ
มีมีเมลอนปลูกเองนะครับที่นี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับเออ
ค่ะ เมลอนของเรารสชาติอร่อยมากนะคะปลอดสาร เรียกว่าทานแบบสบายใจเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวสารเคมี
ครับเดี๋ยวก็ให้คุณกาลเกตจัดอาหารมาให้สักชุดเลยดีกว่าที่ว่าเด็ดในร้านนะฮะ
ค่ะ
สักชุดหนึ่งเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคุณกาลเกตจะเอาอะไรมาให้เราทานนะครับวันนี้เดี๋ยวไปชมกันนะครับ
ค่ะ
มะพร้าวนมสดมะพร้าวนี่ปลูกเองป่ะ
มะพร้าวปลูกเองค่ะ
ปลูกเองด้วย
ใช่
อร่อย
อื้อหือมันได้รสชาติแบบ
หนัว
กลิ่นมะพร้าวอ่ะมันมีกลิ่นมะพร้าวหอมอ่ะรสชาติของนมสดอ่ะอืมละมุนมากอ่ะ
อืม ละมุนใช่ละมุนใช่
หอมมันของคุณ
ใช้ละมุนใช้คำว่า
ใช่ อ้าวตอนนี้เราก็ได้มานะครับโอ้โหคุณเกตจัดซ่าอลังการเลยนะครับเดี๋ยวผมจะชิมสเต็กปลาก่อนเนาะ
ไม่ไหวแล้ว อืมเด็ดจริงพี่
อืมสเต็กปลาอยากให้เพื่อนๆได้ลองทานมากเลยนุ่มอร่อยมากแล้วก็น้ำจิ้มเขาเนี่ยมันนัว
พี่ลองนี่หน่อยไหม
อืม อร่อย
ตัดกับข้าวโพดด้วยนะ
อืมนี่เหรอ
โอ้โหมัน
อันนี้อะไร
ยำแซลมอนกุ้งสดเนื้อปลานี่ละมุนลิ้นดิ
แซลมอนกุ้งสด
แนะนำตัดข้าวโพดด้วย
ข้าวโพดเลยนะ
อือ หืม
อื้อหืออร่อยมาก แนะนำนะครับจานนี้สุดยอดแกงป่าไก่บ้านกินไปกะเพราหอมมาก
อืม
อร่อยครับ
รสเขาจัดนี่นะ
อืมรสจัด
รสจัดหืมขอแนะนำเลยรสเขาจัดจริงพี่ต้องลองนี่
อ่ามา
signature พี่ลองดู
signature นี่คือปลาช่อนลุยสวนนะครับ
ครับ
เนื้อนุ่มรสชาตินะ
แล้วเครื่องเขาถึง
เครื่องถึงครบทุกอย่างเลยครับเพื่อนๆนี่เรียกว่าแนะนำทุกอย่างได้เลยอ่ะนี่นะครับเดี๋ยวจะลองชิมผัดไทย
อืม
สุดยอดแนะนำเลยครับเพื่อนๆมาที่นี่ได้เลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากสนใจมาที่ร้านนี้ฮะ
มาที่วัดคกหม้ออำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีนะคะ ขับรถผ่านหน้าวัดมาพ้นวัดก็ถึงร้านเลยค่ะ ร้านอยู่ขวามือค่ะ หรือปักหมุดมาที่ร้านทางรถไฟคาเฟ่เลยก็ได้ค่ะ ยังไงขอฝากร้านด้วยนะคะ
ครับผมยังไงวันนี้พี่ก็ขอบคุณคุณกาลเกตนะครับที่ให้ได้ชิมอาหารอร่อยๆเพื่อรสมากขนาดนี้นะครับที่จะขาดไม่ได้คือนี่ไกด์นำพามาถ้าไม่มีไกด์พามาผมไม่มานี่ปลากิดปลาเผาเขย่าขวัญ วัดโพคู่ <laughs> ครับฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องบินเดี่ยวเที่ยวไทยคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนติดตามชมกันนะครับ